ประมงจังหวัดกาญจนบุรีร่วมมือกับหน่วยงานป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนวชิราลงกรณ์และกลุ่มประมงอาสาช่วยกันเฝ้าระวังการลักลอบทำประมงในพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำลำห้วยบีคลี่ในช่วงฤดูปลาวางไข่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม นางสาวธิดาวรรณ โพธิเพ็ชรหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง สำนักงานประมงจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยอาสาสมัครกลุ่มใบไม้ลงเรือเร็วออกตรวจการลักลอบทำประมงด้วยเครื่องมือประมงต่างๆในพื้นที่ลำห้วยบีคลี่ตั้งแต่บริเวณสามประสบจุดที่แม่น้ำซองกาเลียรันตีและบีคลี่ไหลลงมาบรรจบกันเพื่อป้องกันการลักลอบจับสัตว์น้ำในช่วงฤดูปลาวางไข่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมตามประกาศของประมงจังหวัดกาญจนบุรีเนื่องจากช่วงนี้เริ่มมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นส่งผลให้ปลาอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์เริ่มขึ้นไปวางไข่บริเวณต้นน้ำห้วยบีคลี่ทั้งนี้พื้นที่บริเวณแม่น้ำบีคลี่เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเนื่องจากเป็นพื้นที่วางไข่และอนุบาลลูกปลาและสัตว์น้ำนานาชนิด โดยเฉพาะปลาพื้นถิ่นสำคัญอาทิปลาเค้าปลาอีทุกปลากดปลาชะโดปลายี่สก ปลากาดำปลาช่อนรวมทั้งตะภาพน้ำเนื่องจากมีแหล่งอาหารแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์รวมทั้งเป็นแหล่งอาศัยหลบภัยและพื้นที่ด้านบนตั้งแต่ประตูเมืองกรมประมงได้ร่วมกับจังหวัดกาญจนบุรีได้ประกาศให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ โดยห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดโดยมีลักษณะทางกายภาพเป็นทุ่งกว้างที่ชุ่มน้ำที่มีพื้นที่กว้างใหญ่หลายพันไร่ตลอดสองฝั่งของลำห้วยซึ่งเป็นระบบนิเวศที่เหมาะในการขยายพันธุ์ของปลาวางไข่และอนุบาลลูกปลาวัยอ่อนลูกปลาระยะแรกเพื่อการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมก่อนจะเดินทางลงมาสู่ด้านล่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ต่อไปซึ่งปัญหาที่ผ่านมามักพบการลักลอบเข้าไปจับปลาในพื้นที่ดังกล่าวจากการออกลาดตระเวนทางเรือเพื่อป้องปราบปรามการลักลอบจับสัตว์น้ำในพื้นที่ดังกล่าว ร่วมกับการกำจัดเก็บกู้เครื่องมือจับสัตว์น้ำจำพวกข่าย อวน เบ็ด ราว ลอบ ในลำห้วยบีคลี่แล้ว อีกหนึ่งแนวทางที่เจ้าหน้าที่ทำคือการจัดสร้างกลุ่มจิตอาสา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชนและชาวบ้านที่มีอาชีพทำการประมงน้ำจืดในพื้นที่ มาเป็นจิตอาสาในการอนุรักษ์และช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ในการเฝ้าระวังการลักลอบทำการประมงในช่วงฤดูปลาวางไข่ โดยการสนับสนุนงบประมาณในการเลี้ยงปลาในกระชัง หรือการรวมกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาเพื่อเพิ่มมูลค่าในช่วงเวลาประกาศการห้ามทำประมงในฤดูปลาวางไข่ ซึ่งจากการดำเนินการมาในระยะ สองถึงสาม ปี พบว่าปัญหาการลักลอบจับปลาในช่วงฤดูปลาวางไข่ในพื้นที่ลดลง เนื่องจากทุกฝ่ายเห็นถึงความสำคัญโดยเฉพาะปีนี้ ในพื้นที่ปริมาณฝนน้อยกว่าหลายปีที่ผ่านมา ประกอบกับฝนไม่ตกตามฤดูกาล ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อพฤติกรรมการวางไข่ของปลา ซึ่งหากปริมาณปลาที่ขึ้นไปวางไข่ลดน้อยลง ย่อมส่งผลกระทบต่อปริมาณปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารจำพวกโปรตีนที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ราคาถูกที่สุดและเข้าถึงได้ง่ายของประชาชนชาวสังขละบุรี